สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับ War Thunder Serve Test กันอีกเหมือนเคยนะครับผมครั้งนี้ก็จะพามาชมกับตัว Leopard สอง PSO นะครับก็จะเป็นรถถัง main battle tank คันใหม่ที่จะเข้ามาให้กับเยอรมนีนะครับก็เป็นรถถังท็อปเลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งตัว Leopard สอง PSO เนี่ยมันก็คือ Leopard สอง เอ ห้า เลยนะครับแต่เป็นเวอร์ชั่นที่อัพในส่วนของเกราะเพิ่มเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ามันแตกต่างจากตัว สอง เอ ห้า อะไรยังไงบ้างนะครับหลักๆเลยก็คือสิ่งที่เห็นก็คือชุดเกราะนะครับตัว สอง เอ ห้า เห็นไหมฮะเกราะด้านหน้าบูลโดเซอร์ไม่มีนะครับผมในส่วนของ PSO นี่ครับด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นเกราะ Composite Skin นะครับผมเพิ่มเข้ามาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ตรงป้อมนะครับผมนี่ตัว สอง เอ ห้า จะไม่มีนี่ฮะเขาก็จะมีเกราะ Composite ไอ Composite Skin สองชั้นนะครับจะมีตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับถ้าเป็น สอง เอ ห้า ปกติจะมีแค่ข้างในเนี่ยจะมีแค่ข้างในตรงนี้นะครับ PSO จะมีเสริมเข้ามานะครับผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีข้างบนตรงนี้นะฮะนี่ Composite Skin เนี่ยตรงนี้ไม่มีเห็นไหม สอง เอ ห้า สอง เอ ห้า จะมีแค่ตรงนี้นะครับ Composite Skin แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ตัว PSO ก็จะเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะมีบูลโดเซอร์ด้านหน้าเนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นเกราะนะครับซึ่งเกราะอันเนี้ยยังไม่มีถอดออกได้นะครับผมอยากให้มันเป็นเหมือนของ เอบาม อย่างเงี้ยที่เราสามารถถอดเกราะออกได้อย่างเงี้ยนะครับ เอบามปุ๊บถอดออกได้แต่น่าเสียดายที่มันไม่มีนะครับแต่ไม่แน่นะครับเพราะอันนี้ยังเป็นเซิร์ฟ test อยู่เซิร์ฟจริงเข้ามาอาจจะถอดได้นะครับผมในส่วนของกระสุนนะครับก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ สอง เอ ห้า จะไม่มีตัวนี้ครับ ดี เอ็ม สิบเอ็ด นะครับแต่ในตัว PSO จะมี ดี เอ็ม สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็น เอช อี แบบจับเวลานะครับแตกอากาศนะครับพอเวลาเรากด Laser Range Finder ไปเนี่ยมันก็จะไประเบิดบริเวณนั้นนะครับผมได้ระยะเท่าไหร่ก็จะไประเบิดระยะนั้นที่เราวัดได้นะครับผมในส่วนของ สอง เอ ห้า มันจะมีแค่ Heat แล้วก็เป็น เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ไปเลยนะครับ ดี เอ็ม ห้าสิบสาม ได้เหมือนกันนะครับผมได้เหมือนกันเนี่ย Thermal ก็ยังคงเหมือนกันนะครับน่าเสียดาย Thermal Gunner ยังเป็น Gen หนึ่ง อยู่นะครับผม อ่า Gen สอง Commander นะครับก็ สอง เอ ห้า ก็เหมือนกันนะครับ Thermal ก็ยังเป็น Gen หนึ่ง สำหรับ Gunner นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือกำลังเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ของ PSO เนี่ยโหดมากนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับในส่วนของ สอง เอ ห้า จะเป็น อ่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าเนี่ย แต่อันนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ ทำให้มันวิ่งไป top speed เร็วมากนะครับ top speed ของ พี เอส โอ เนี่ย วิ่งไปแบบแป๊บเดียวก็ถึง top speed หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับผม และสิ่งที่ทำให้ พี เอส โอ นะครับแตกต่างก็คือน้ำหนักนะครับผม เนื่องจากเขาถูกอัพเกราะเข้ามาเสริมนะครับทำให้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ตันกันเลยนะครับ ในส่วนของ สอง เอ ห้า จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า ตันนะครับ ก็ยังไม่ถึง หกสิบ นะครับ อีกนิดนึงก็ หกสิบ ตันละ แต่อันนี้ หกสิบเจ็ด ตันเลยนะครับ ถ้าถอดเกราะได้นี่ก็น้ำหนักก็น่าจะเหมือนกันกับ สอง เอ ห้า นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ตัน แล้วลองคิดสภาพนะครับ ห้าสิบเก้า ตัน แต่กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ย โอ้โห มัน มันเร็วมากเลยครับ มันออกตัวแบบปื๊ดปาดมากเลย ถ้ามันถอดชุดเกราะได้ น่าเสียดาย ถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีติดจุดห้าศูนย์นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ สอง เอ ห้า จะไม่มีนะครับ แล้วก็จะมี smoke ด้วยนะครับ smoke grenade launcher มาเพิ่มนะครับ ก็จะมี สิบแปด ลูกนะครับ สอง เอ ห้า จะมี สิบหก ลูกนะครับ ตัวนี้ก็จะติดจุดห้าศูนย์เข้ามาแล้วก็เพิ่ม smoke มาให้นะครับ นี่ฮะ thermal ของ Gunner Leopard สอง PSO ก็ยังเป็น Gen หนึ่ง อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น thermal ของ Commander Gen สอง ก็มันก็คือ สอง เอ ห้า นั่นแหละนะที่ติดเกราะเสริม น่าเสียดายนะ มันยังถอดชุดเกราะไม่ได้ ถ้าถอดชุดเกราะได้นี่คือแบบแจ่มว้าวเลย นี่ครับคือน้ำหนัก น้ำหนัก หกสิบกว่าตันนะ หกสิบเจ็ด ตันนะครับ แต่มาเนี่ยวิ่งมาเมื่อกี้แป๊บเดียวเองนะครับ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงละ เครื่องมันโหดมากนะ ถ้าถอดเกราะได้นี่คือแบบจะดีกว่านี้เยอะเลย ตรงนู้นมีรถมา โอเค ใช้กล้อง thermal เล่นเอานะ ไอ้กล้อง Commander เล่นเอาโอเค ยึดฐานเรียบร้อย map นี้เป็น map เก่านะครับ แต่ rework ใหม่ ทำออกมาก็โอเคอยู่นะ map แต่มันค่อนข้างไกลเลย จุด A คุณดูดิฮะ จุด A จุด C โอเค ตรงนี้ไม่มี player มาเลยฮะ เข้าไป C เราวิ่งเข้ากลางครับ เนี่ยน้ำหนักมันหกสิบเจ็ดตันมันเลยแบบ มันเลยแบบดู หนืดๆนิดนึงอะ่ะแบบถ้าถอดเกราะได้นี่ผมว่ามันจะเจ๋งมากเลย มันดูแบบ เนี่ยเวลาเราจะเคลื่อนที่นี่นั่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลย มันจะแบบ หนืดมือหน่อยอะ โอเคปาล์ม โอ้ ฉลับ ปืนพัง ซ่อมทันครับ ไปไม่วิ่งมา โอเคเรียบร้อย หา อ้าวทำไมกระสุนมันฉลับไปฉลับมาเนี่ยครับ เออ นี่ฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ใหม่ <laughs> ควันออกจากปากลำกล้องปืน จุดบีเพื่อนเราเยอะ โอเค เดี๋ยวว่าเขาน่าจะมาทางข้างกัน โอเคเสร็จ เดี๋ยวรอ player เข้ามา มาไหม หรือจะเกิดตรงสี่ อ่ะ เค เอฟ สี่สิบเอ็ด พังไปแล้วตรงสี่ ใครยิงมา นี่ โอเค บล็อกได้ สโมกกันครับ เอามุมนี้ โอเค สิบวิ ทันอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวสโมกอีกชุดก่อน โอ้โห ได้แท็ก พระเจ้ามันยิงฟุกโดนมาแท็ก โอ้โห ยิงปืนกลเล่นก็เสร็จสิครับ โอเค เข้าเครื่องยนต์ เรียบร้อย ยิงปืนกลมาก็ ระบุตำแหน่งตัวเองอะ เนี่ยมันก็คือ สอง เอ ห้า เลยแหละนะครับ แต่เครื่องยนต์โหดขึ้นมากเลย เดี๋ยวเราดู ตัวเต็มจะเป็นอย่างไร จะถอดชุดเกราะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็น่าเสียดายในส่วนนี้นะครับ คือเกราะ composite skin เข้ามาเนี่ยมันมันก็โอเคแหละ มันก็กันพวก heat นู่นนี่นั่นได้ แต่ แต่มันไม่สามารถกันพวก เอ ที จี เอ็ม ของ เอ จี เอ็ม ของเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนั้นได้ มันหัวรบ tandem นะ หรือไปเล่นจริงๆ มันก็โดน เอ พี เอฟ เอ ดี เอส ยิงกันอยู่แล้วอะนะครับ ผมก็ ถ้ามันถอดได้ผมก็จะถอดอะ กำลังเครื่องมันดุมาก โอเค เรียบร้อยฮะ ชนะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับ Leopard สอง PSO นะครับผม น่าเสียดาย อย่างที่บอกไปพูดหลายรอบมากเลย มันถ้ามันถอดชุดเกราะออกได้นี่คือมันจะดีมากเลยนะครับ เครื่องมันจะโหดมากแล้วมันวิ่งไปแป๊บๆไปถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ามัน top speed แบบแป๊บเดียวนะครับทำให้มันออกตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อีกทั้ง smoke เยอะมากนะครับ สิบหก ลูกไอ้สิบแปด ลูกนะครับผม ตัว สอง เอ ห้า มัน สิบหก นะครับผม แล้วก็ได้ ดี เอ็ม ห้าสิบสาม มานะครับ แต่ก็ปืนของเขาก็ยังเป็นปืน แอล สี่สิบสี่ อยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่ใช่ แอล ห้าสิบห้า เหมือน สอง เอ หก นะครับ ปืนดุเหมือน สอง เอ หก นี่คือจะค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ Thermal ยังเป็น Gen หนึ่ง อยู่ น่าเสียดายในส่วนนี้อยู่เหมือนกันโอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Leopard สอง PSO ครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ